ดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยชอบก่อนชกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มวยก็ถ่ายทอดสดเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเช่นเคยครับ คู่ที่หนึ่งนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าโบเลงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มจะพบกับไนท์ฮอกราชานนท์ หรือเจ้ายอดเพชรราชานนท์คู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ มวยคู่นี้ ยังชอบไปที่เจ้าไนท์ฮอกราชานนท์ดูว่าจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงนี้ดีกว่าน่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือคอยเก็บคอยกันคอยโต้ เอาชนะเจ้าบูเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะเตะหนักต่อยแรงอาวุธหนักแรงแต่ดูว่าความเป็นมวยจะน้อยกว่าจึงให้เจ้า ไนท์ฮอกราชานนท์นี้น่าจะเอาชนะได้ในคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้า เฟซบุ๊ก ฟาร์ม สุขกระบือไทยจะพบกับเด่นพรเพชรเอกปัตตานีคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ มวยคู่นี้ผมยังชอบไปที่เจ้า เด่นพรเพชรเอกปัตตานีดูว่า ความเป็นมวยจังหวะฝีมือ เข่าขวางค้ำคาเข่าแหลมแทงเก็บ เหลี่ยมเชิงนี้ดูดีกว่าความเป็นมวยดูดีกว่าน่าจะชนะเจ้า เฟซบุ๊ก ฟาร์มสุขกระบือไทยที่ดูว่าเป็นมวย มีหมัดมีศอกเข่าล็อกรัดมัดตีแข็งแรงแข็งแกร่งลูกบูลูกสู้ดีบูสู้ห้ายกเดินบทเบียดปั้มล็อกรัดมัดตีแต่ดูว่าความเป็นมวยจะน้อยกว่าดูว่าน่าจะแพ้ลูกความเป็นมวยลูกเข่าขวางค้ำคาลูกขวางหน้าดันหน้าดันแทงเสียบของเจ้า เด่นพรเพชรเพราะดูว่าความเป็นมวยเหลี่ยม เข่านี้ดูดีกว่ายังชอบไปที่เจ้าเด่นพรเพชรเอกปัตตานีนี้น่าจะเอาชนะ พลิกล็อกเจ้า เฟซบุ๊ก ได้ คู่ ที่สามรองคู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเดชพานุ สพงษ์อมรจะพบกับ เพชรนพเดชนพเดชมวยไทย คู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ มวยคู่นี้ผมยังชอบไปที่เจ้าเพชรนพเดช นพเดชมวยไทยดูว่า ลูกจังหวะฝีมือลูก เข่าขวางค้ำคาอาวุธนี้ก็ดูว่าทั้งสองมุมนี้ดูอาวุธก็คล้ายๆกันแต่ผมยังชอบอาวุธของเจ้าเพชรนพเดชดูว่า จังหวะเขา ปั้มตีเขา แหลมแทงเก็บ จังหวะฝีมือดูว่าเจ้าเดชพานุสพงษ์อมรนี้ก็เป็นมวย จังหวะเข่าขวางหน้าค้ำแทงแต่ดูว่าเป็นมวยที่ ถ้าไม่ได้ใช้เชือกนี้ดูว่าการตีเข่านี้ของเขาจะทำไม่ได้ดีพอดูว่าวันนี้ ต่อยที่ช่องเจ็ดนี้ดูว่าอาจจะโดนกรรมการเตือนได้เพราะว่าเป็นมวยที่ชอบอาศัยเชือกโหนตีเข่า คู่นี้จึงชอบไปที่เจ้าเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยนี้ น่าจะเอาชนะได้คู่ที่สี่คู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าพันศักดิ์ววรรณทวีจะพบกับ เพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์คู่นี้ก็ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์มวยคู่นี้ยังชอบไปที่เจ้าพันศักดิ์ววรรณทวีดูว่า ลูกเข่าจังหวะฝีมือ ดูว่าอาวุธครบเครื่องหลากหลายเดินได้ถอยได้ จังหวะตีต่อยคอยเก็บคอยกันคอยตู้ เข่าปั้มตีเข่ามีตีมีโต้น่าจะชนะเจ้าเพชรน้ำหนึ่งที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะเตะต่อยจังหวะฝีมือข้ออาวุธก็คล้ายๆกันแต่ดูว่าเป็นมวยที่มาแทนการเตรียมเนื้อเตรียมตัวนี้ จะเป็นรองคู่นี้จึงชอบไปที่เจ้าพันศักดิ์ววันทวีนี้น่าจะเอาชนะได้ มวยชอบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ ชอบไปที่เจ้า เพชรนพเดชนพเดชมวยไทยคู่ที่สามและมวยชอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ชอบไปที่เจ้าเด่นพรเพชร เอกปัตตานีคู่ที่สอง